ลิซ่าถึงปารีสเตรียมขึ้นโชว์บนเวทีระบำเปื้องผ้าไร้เงาทีมงานค่าย YG ทำถกสนันหรือนี่คือสัญญาณยืนยันไม่ต่อสัญญาทำเอาแฟนๆวิพากษ์วิจารณ์กันสนันทั้งเรื่องที่ลิซ่า ลลิษามโนบาลครับหรือลิซ่า BLACKPINK เธอนั้นตัดสินใจจะขึ้นโชว์ทำการแสดงบนเวทีระบำเปื้องผ้าชื่อดังของฝรั่งเศสจนทำเอาแฟนคลับหวั่นใจถึงความไม่เหมาะสม แม้ว่าจะไม่ให้มีการบันทึกภาพก็ตามล่าสุดศิลปินสาวนั้นได้เดินทางถึงเมืองน้ำหอมเป็นที่เรียบร้อยงานนี้แฟนๆสังเกตเห็นว่าไร้เงาทีมงานจากค่าย YG Entertainment ที่มักจะตามประกบเป็นเงาตามตัวของเธอลิซ่าเธอได้สร้างสถิติเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่แสดงโชว์สุดไอคอนิกอย่าง Crazy Horse ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสพร้อมกับมีกำหนดการขึ้นแสดงบนเวทีระบำเปื้องผ้าชื่อดังถึง 5 รอบในวันที่ 28-30 กันยานี้โดยวันที่ 24 กันยาที่ผ่านมานั้นลิซ่าได้เดินทางถึงฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยโดยมีเหล่าบอดี้การ์ดต่างชาติร่างยักษ์คอยเดินห้อมล้อมเพื่อกันการเข้าประชิดตัวของเหล่าแฟนคลับอีกด้วยการนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างสงสัยและเห็นตรงกันว่าปกติแล้วลิซ่าจะมีผู้จัดการส่วนตัวที่ค่าย YG Entertainment นั้นจัดหาไว้ให้คอยเดินตามดูแลไม่ห่างแต่งานนี้กลับไม่เห็นแม้แต่เงาและไม่มีบอดี้การ์ดของทางค่าย YG ส่งมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับลิซ่าอีกด้วยจากประเด็นดังกล่าวจึงทำให้ชาวเน็ตนั้นเห็นพ้องต้องกันว่านี่คือหนึ่งสัญญาณที่คาดว่าลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับค่าย YG แล้วหลังจบ World Tour Born Pink ไปได้ไม่นานและสัญญา 7 ปีกับทางค่ายก็ได้สิ้นสุดลงแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมามาต่อกันที่ข่าวนี้เลยครับเฟเดริกมาเองลิซ่า BLACKPINK แตะเท้าลงปารีสการ์ดแน่น เรียกว่าเธอนั้นขยับไปทางไหนทางไหนย่อมถูกจับตามองระดับลิซ่า ลลิษามโนบาลศิลปินแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลระดับโลกจนเป็นที่รู้จักในชื่อลิซ่า BLACKPINK ล่าสุดนั้นเธอบินเดี่ยวเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีลัดฟ้าเยือนเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสแต่ทันทีที่ landing ไม่ธรรมดาแน่นอนหลายคนนั้นจะจับตามองลุคบินลัดฟ้าที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้เนื่องจากลิซ่านั้นไม่ได้มีการเดินทางไปด้วยและมาพร้อมกับคุณแม่แต่ไม่ได้บินร่วมกันรวมถึงมีเพียงอดีตผู้จัดการส่วนตัวเดินทางมาส่งที่สนามบินเท่านั้นที่สำคัญนั้นคือใส่เสื้อผ้าแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่เซลีนและทันทีที่ถึงปารีสไม่ผิดคาดล่าสุดมีทีมงานการ์ดตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มยืนรายล้อมเธอต้อนรับสู่การมาเยือนครั้งนี้อีกทั้งการ์ดเหล่านี้ก็ยังหน้าตาคุ้นมากๆเพราะเคยปรากฏตัวข้างกายหนุ่มคนสนิทของลิซ่าอย่างเฟเดริก อาร์โนทายาทแบรนด์ดังระดับโลกตระกูลที่เรียกว่ารวยอันดับหนึ่งของโลกเรียกว่าไม่ต้องห่วงเพราะอยู่ปารีสแบบ VVIP สุดๆที่สำคัญนั้นยังคงมีคนตาดีๆสังเกตเห็นว่าเฟเดริกนั้นรออยู่ในรถคันที่จอดรอลิซ่าที่สนามบินอีกด้วยการมาครั้งนี้ของลิซ่าเตรียมตัวเพื่อร่วมงานโชว์คาบาเร่สุดพิเศษสุดยิ่งใหญ่ทั้งหมด 5 ชุดกับทีมงาน Crazy Horse Paris ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 28-30 กันยายน 2023 นี้ โดยทีมงานดังกล่าวคือทีมงานคาบาเร่สัญชาติฝรั่งเศสขึ้นชื่อระดับตำนาน ที่มีศิลปินระดับโลกเคยร่วมงานแสดงมาแล้วด้วย
And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed.